สวัสดีท่านผู้ชมที่ยังติดตามช่องนี้หรือยังไม่ติดตามด้วยนะครับผมนะ วันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเหตุผลนะผม ว่าทำไม ผม เลิกเล่นเซิร์ฟ Japan และมาเล่นเซิร์ฟลำลึกครับผม เซิร์ฟลำลึกของจีนนะ อืม ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะครับ ผมก็อยากบอกให้คุณผู้ชมเนี่ยติดตามช่องผมหน่อยนะครับผม กดไลค์ กดแชร์ นะครับผม แต่เป็นการแชร์ที่ไม่บังคับใครครับผม เป็นการกดไลค์ที่ไม่บังคับใคร เป็นการกดติดตามที่ไม่บังคับใครครับผม ขอแค่นั้นเลยนะ ขอกดติดตามด้วยความจริงใจครับผม เพื่อเป็นความรักของช่องผมนะครับผม อืม ก็ฝากด้วยนะครับผม เอาล่ะเข้าเนื้อหาคลิปกันเลย ก็นะครับผม ทำไมผมถึงเลือกเล่นเซิร์ฟ Japan หรือญี่ปุ่นนะครับผม เพราะว่าผมอยาก เอาเงินไป ซื้อเกมอื่นครับผม และผมไม่มีเงินนะครับผม ผมก็เลยจำใจต้องขายไอดีครับผม อืม นะ ผมจำใจต้องขายครับผม ผมเลยไปโพสต์ซื้อขายในกลุ่มซื้อขายไอดีเกม Date A Live ครับผม นั่นแหละ แล้วผมไปโพสต์นะครับผม จนมีอดีตลูกขับผมคนหนึ่งครับผม มาขอผมซื้อนะ ซึ่ง ผมก็ให้ อืม ผมไม่มีปัญหากับน้องคนนั้นครับผม แต่ ปัญหาอยู่ที่ผมเองครับผม ปัญหาอยู่ที่ผมเองนะ ผมจะเอาแชทขึ้นให้ดูครับผม เอาแชทบางส่วนนะไม่เอาทั้งหมดนะครับผม นั่นแหละ ผมก็ทำการซื้อขายไปน้องเขาโอนมาให้ครับผม น้องเขาโอนมาให้สามร้อยนะ ประมาณสามร้อยนะครับผม หรือห้าร้อยนี่แหละจำไม่ได้ครับผม ซึ่งโอนมาปุ๊บนะ ผมก็ ให้ให้รหัส Twitter ผมไปครับผม ให้ไปนะ น้องเขาก็เข้ารหัสเลยครับผม แต่ว่ามันต้องกรอกเบอร์ครับผม ซึ่งผมไม่รู้ว่าต้องกรอกเบอร์ของผมหรือของน้องครับผม ผมก็สมองบื้อด้วยแหละตอนนั้นนะครับ ผมเลย ต้องจำใจครับผม คือโอนคืนเข้าไปครับผม ไม่เชิงจำใจหรอกครับ คือเรา เข้าเราให้สินค้าเขาไม่ได้ เราก็ต้องโอนคืนไปครับผม ครับ ก็ยอมไปเถอะ <chuckles> เสียทั้งรหัสนะครับผม แล้วได้เงินมานิดเดียว คือห้าสิบบาทครับผม ถือว่าเป็นน้ำใจครับผม นะ น้องเขาใจดีมากนะ ก็ ถ้าน้อง ดูอยู่ครับผม ก็ขอบคุณมากๆเลยครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวแชร์คลิปนี้ไปให้น้องดูครับผม ผมจะมาบอกนะ อืม ผมจะแชร์ให้น้องดูครับผม แต่ผม ขออย่างเดียวนะ อย่า อย่าผม อย่าว่าผมเลย <chuckles> อย่าว่าผมเลยครับผม ผมยินดีคืนเงินน้องครับผม เอาล่ะ เหตุผลที่สองแล้วผม เหตุผลว่าทำไมผมถึง มาเล่นเซิร์ฟเดทอะไร เซิร์ฟลำลึกเซิร์ฟจีน เพราะว่าผมอยากเดทครับผม อยากเดทกับคุรุมิจังนะครับผม อยู่กับโยชิโนะ นี่คุรุมิผมเป็นไงล่ะครับ หิวเหรอ เดี๋ยวหิวก็ต้องให้เต็มหลอดเลยครับผม เอาของเล็กไปก่อนนะคุรุมิ นี่น่ารักนะผม มีของให้เยอะเลยนะ แต่ไม่พอครับผม ผมเก็บไว้นะ น้องเขาหิวนะผม อืม ผมก็มีตัวเยอะเลย แต่คุณมีเขาไม่เรียกว่าตัวครับผม เขาเรียกว่าหัวใจครับผม <laughs> เรียกว่าหัวใจเลยครับผม เต็มหวานเต็มปอดครับผม นี่ไปอยู่อะไรกันตรงนั้นมานะ แล้ว <laughs> ไปอยู่อะไรกันเนี่ย โอ้โห ไปอยู่ ลง hotel กันสี่คน แล้วโอริกามิมาคนเดียว มาเล่นบาสเหรอ โอ้ นี่มาอยู่อะไรกันเนี่ย อือหือ อยู่ด้วยกันสามคน โอ้ พี่น้องยาไหม โอ้โห เออ ไหนดูตรงนี้สิ เนี่ยผมชอบมาดูส่องสาวๆครับผม เพราะว่าน้องน่ารักจริงๆนะ อืม ถึงผมจะชอบคุรุมิแต่ว่าผมก็มาส่องสาวๆคนอื่นด้วยครับผม <laughs> ไปดูโคโทริสิ โคโทริอยาก อยากไปไหน อยากไปเที่ยวอ่ะ พาไปเที่ยว พาไปเที่ยว ไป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 ยาวๆไปครับผม เหตุผลที่จะมาเล่นเพราะว่ามันเป็นเดทครับผม มันมีระบบเดทนะ มันทำให้ ฮิวใจมากเลยครับผม มันฮิวใจผมนะ เจอเรื่องแย่ๆมา มา มาเดทอย่างเงี้ย เออ ช่วยนะผม ช่วยได้มากเลยนะผม นะ ก็ขอบคุณนะผม ที่สร้างเกมให้กลับมาเปิดนะผม ที่สร้างเกมให้กลับมาเปิดนะ อืม ก็ขอบคุณมากเลยครับผม เอาล่ะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ โชคดีครับผม